สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์ออนไลน์ของครูดลนะครับวันนี้นะครับเป็น EP ที่ 10 แล้วนะครับวันนี้นะครับครูดลก็จะมาสอนในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูเศษส่วนนะครับเศษส่วนประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับตัวอย่างที่ยกมาในวันนี้ก็คือเศษ1ส่วน2นะครับนี่คือหน้าตาของเศษส่วนนะครับเศษ1ส่วน2นะครับ ข้างบนนะครับแสดงจำนวนอะไรครับแสดงจำนวนแบ่งนะครับที่กล่าวถึงนะครับซึ่งเขียนไว้ข้างบนนะครับนั่นคือตัวเศษนะครับ1คือตัวเศษใช่ไหมครับ2คืออะไร2คืออะไร2คือ แสดงจำนวนนะครับส่วนที่แบ่งทั้งหมดที่เท่ากันนะครับเขียนไว้ด้านล่างนั่นคือตัวส่วนนั่นเองนะครับระหว่างเศษส่วนครับจะมีเส้นคั่นนะครับ เส้นคั่นนะฮะระหว่างเศษและส่วนนั่นเอง นะครับต่อไปนะครับมาดูการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะครับ ตัวอย่างคืออะไรครับตัวอย่างคือเศษ1ส่วน5นะครับสีแดงนะครับ เศษ1ส่วน5นะครับ1นะครับคือตัวเศษ5คือตัวส่วนใช่ไหมครับมีทั้งหมด5ส่วนนะครับ ระบายสีไปกี่ส่วน1ส่วนนะครับเห็นไหมครับสีแดงจะได้เป็นอะไรครับอะไรครับเป็นเศษ1ส่วน5นั่นเองมาดูเศษ3ส่วน5ครับมาดูเศษ3ส่วน5ทั้งหมดมี5ช่องระบายสีไปทั้งหมด3ช่องนั่นเองนะครับก็แสดงว่าเป็นเศษ3ส่วน5เรามาเปรียบเทียบระหว่างเศษ1ส่วน5กับเศษ3ส่วน5กันครับ นักเรียนคิดว่าอะไรมันมากกว่าอะไรมันน้อยกว่าครับ ต้องเป็นเศษ1ส่วน5ใช่ไหมครับที่มีค่าน้อยกว่าเศษ3ส่วน5นะครับเศษ1ส่วน5ดูดีครับเศษ1ส่วน5จะมีค่าน้อยกว่าเศษ3ส่วน5เดี๋ยวมีเทคนิคสำคัญมาให้นักเรียนดูนะครับ ต่อมานะครับมาการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันอีกนะครับมาดูตัวอย่างเศษ2ส่วน4และเศษ3ส่วน4นะครับเศษ2ส่วน4นะครับสีแดงข้างบนใช่ไหมครับ เศษ2ส่วน4นะครับทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด4ส่วนใช่ไหมครับมีทั้งหมด4ส่วน ระบายสีไปกี่ส่วนครับ2ส่วนนั่นเองเห็นไหมครับเขียนเป็นเศษส่วนได้คือเศษ2ส่วน4นะครับมาดูเศษ3ส่วน4นะครับ เศษ3ส่วน4ทั้งหมดมีอยู่4ส่วนเท่าๆกันนะครับระบายสีไปแล้ว3ส่วนนะครับจะเขียนได้ว่าเป็นเศษนะครับเศษ3ส่วน4นะจากรูปนะครับมาดูส่วนที่ระบายสีนะครับส่วนเปรียบเทียบส่วนที่ระบายสีนะครับตัวส่วนเท่ากันนะครับไปดูที่ระบายสี นะครับ ดูนะครับเศษ2ส่วน4จะมีค่าน้อยกว่าเศษ3ส่วน4แน่นอนครับเราดูสีเปรียบเทียบกันนะครับเราใช้บาร์ในการเปรียบเทียบนะครับแต่ละช่องในการเปรียบเทียบนะครับ เห็นไหมครับ จะได้ว่าเศษ2ส่วน4มีค่าน้อยกว่าเศษ3ส่วน4นะครับ เขียนแทนด้วยนะครับเครื่องหมายเศษ2ส่วน4นะครับมีค่าน้อยกว่าแหลมนะครับ มีค่าน้อยกว่าเศษ3ส่วน4หรือเศษ3ส่วน4มีค่ามากกว่านะครับเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์มากกว่าคือ r ใช่ไหมครับ r คือมากกว่ามากกว่าน้อยกว่านะครับ โอเคนะครับจะได้ว่าเศษ3ส่วน4นะครับมากกว่าเศษ2ส่วน4นั่นเอง โอเค ต่อมานะครับเรามาดูวงกลมนะครับวงกลมนะครับ วงกลม2วงนะครับแบ่งออกเป็น8ส่วนเท่าๆกัน ใช่ไหมครับวงกลม2วงแบ่งออกเป็น8ส่วนเท่าๆกันนะครับ ส่วนที่1ระบายสีไปกี่ส่วน2ส่วนนั่นเองนะครับจะได้ว่าเศษ2ส่วน8นะครับ วงกลมที่2ระบายสีไปกี่ส่วนครับนักเรียน ระบายสีไป4ส่วนนะครับก็จะเขียนได้ว่าเป็นเศษ4ส่วน8นั่นเองเมื่อเรามาเปรียบเทียบกันนะครับเศษ2ส่วน8และเศษ4ส่วน8จะได้ว่าเศษ2ส่วน8มีค่าเป็นครับน้อยกว่าเศษ4ส่วน8นั่นเอง เห็นไหมครับ ดูจากสีก็ได้ครับ2ส่วนมีค่าน้อยกว่านะครับ4ส่วนโอเค เห็นไหมครับหรือเราจะเปรียบเทียบว่าเศษ4ส่วน8มันมีค่ามากกว่านะครับเศษ2ส่วน8นั่นเอง นะครับ มาดูเทคนิคสำคัญนะครับการเปรียบเทียบนะครับเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะครับจากรูปนะครับ รูปภาพนะครับรูปนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ แบ่งออกเป็นทั้งหมด4ส่วนเท่ากันนะครับเราแบ่งออกเป็นทั้งหมด4ส่วนเท่ากัน ใช่ไหมครับ ทั้งหมดจะแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่ากันแต่ส่วนที่1ล่ะครับเป็นไงครับส่วนที่1ระบายสีไปแค่ส่วนเดียวนะครับ เห็นไหมครับส่วนที่2ระบายสีไปทั้งหมด4ส่วนเห็นไหมครับ มันมากกว่านะครับสี ช่องสีมันมากกว่าไป2ช่องแสดงว่านะครับ กลับมาอีกรอบนะครับเทคนิคของครูดลก็คือนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปดูที่ตัวส่วนใช่ไหมครับเราไม่จำเป็นต้องไปดูที่ตัวส่วนนะครับนักเรียนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรากำลังเปรียบเทียบนะครับเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันอยู่นะครับ ถ้าเกิดตัวส่วนเท่ากันเราไปพิจารณาแค่ตัวเศษใช่ไหมครับ เราไปพิจารณาตัวเศษเลยถ้าเกิด เศษส่วนใดนะครับตัวเศษมีค่ามากกว่าใช่ไหมครับตัวเศษมีค่ามากกว่านะครับแสดงว่าตัวนั้นมีค่ามากกว่านะครับเปรียบเทียบเช่นเศษ2ส่วน5กับเศษ1ส่วน5นะครับ2นะครับ มีค่ามากกว่า 1 แน่นอน ดังนั้นเศษ2ส่วน5ต้องมากกว่าเศษ1ส่วน5แค่นี้เองครับง่ายๆนะครับในเรื่องของ การเปรียบเทียบนะครับเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันครับไม่ยากเลยนะครับนักเรียน มาดูตัวอย่างครับมาดูตัวอย่างครับเศษ1ส่วน4กับเศษ2ส่วน4นะครับพิจารณายังไง พิจารณาตัวเศษนั่นเองนะครับตัวส่วนมันเท่ากันอยู่แล้วเห็นไหมครับ4เท่ากับ4นะครับตัวส่วนคือ4เท่ากับ4ถูกไหมครับ ตัวที่เป็นประเด็นนะครับตัวที่เป็นประเด็นคืออะไรครับตัวเศษนั่นเองเราไปดูครับ1กับ2แน่นอนครับ1มีค่าน้อยกว่าอะไรครับ2ดังนั้นนะครับเศษ1ส่วน4ต้องมีค่ามากกว่า น้อยครับน้อยกว่าครับมีค่าน้อยกว่าเศษ2ส่วน4หรือเศษ2ส่วน4มีค่ามากกว่าเศษ1ส่วน4นั่นเอง นะครับ ต่อมาครับมาเปรียบเทียบระหว่างเศษ7ส่วน9กับเศษ2ส่วน9เห็นปุ๊บนักเรียนตอบได้เลยนักเรียนป .4 ทุกคนตอบได้ทันทีเลยครับโอเคแสดงว่าอะไรครับเศษ7ส่วน9มีค่ามากกว่าเศษ2ส่วน9เราพิจารณาตัวเศษครับเห็นไหมครับ7มีค่ามากกว่า2ใช่ไหมครับ7มีค่ามากกว่า2ดังนั้นเศษ7ส่วน9จะต้องมากกว่าเศษ2ส่วน9นั่นเองหรือเศษ2ส่วน9มีค่าน้อยกว่าอะไรครับเศษ7ส่วน9นั่นเองเห็นไหมครับง่ายมากครับง่ายมากสำหรับการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะครับนักเรียน เอาละครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ บทเรียนในวันนี้นะครับในการเปรียบเทียบตัว เศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะครับครูว่ามันเป็นเรื่องง่ายนะครับเป็นเรื่องง่ายนะครับจำได้ง่ายเข้าใจ concept ก็คือง่ายนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับครูนก็ ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่นะครับถ้ามีโอกาสนะครับ วันนี้นะครับครูนก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ